สวัสดีครับทุกท่านในคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันบอนสีลูกไม้เมล็ด ต้นละ 39 บาท ฟังไม่ผิดนะครับต้นละ 39 บาท ค่าส่งเหมา 60 EMS กันเลยทีเดียว ยิ่งสั่งมากยิ่งคุ้มนะครับ อันนี้จะเป็นบอนสีที่อยู่ในบ้านพักในเมืองเนาะอยู่ผมปลูกไว้ริมระเบียงนะครับนี่จะมีอยู่ตู้หนึ่งในเมืองเนี่ยผมจะเป็นแผนกในการเก็บตัวที่สามารถเอามาขายได้แล้วนะครับผมจะเอามาไว้ตรงนี้นะส่วนที่สวนอยู่บ้านตรงนั้นก็จะเป็นพวกแม่พันธุ์หรือต้นอ่อนๆที่ยังไม่พร้อมที่จะจำหน่ายนะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับอยู่ริมระเบียงเนาะมี ประมาณนี้แหละเราไปดูต้นที่แบ่งปันกันเลยว่าเป็นยังไง เปิดตู้มาเลยนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นไม้มีชื่อที่ผมกำลังจะปล่อยนะครับแต่ผมยังไม่ปล่อยนะผมลงขายใน กลุ่ม Facebook อยู่นะครับ <laughs> ยังไม่มีเวลา กระถางไอ้ ถาดเนี้ยหายไปแล้ว2กระถางนะครับเพราะว่า ไอ้ลูกค้า จองไปแล้วนะครับผมก็เลยห่อไปให้แล้ว ต่อไปเรามาดูต้นที่ผมแบ่งกันบ้างว่ามียังไงบ้างไปดูกันเลย อยากได้ต้นไหนนะครับทักไลน์มา ต้นแรกนะครับนี่ครับ39 บาท ดูว่าพี่น้อง ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสกับชื่อนะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอย่างดีเลยนี่คือต้นแรกนะครับ39 บาทค่าส่งเหมา60 EMS นี่ประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้ต้นไหนแคปหน้าจอเลยนะครับต้นต่อไป ฟืบ ต้นต่อไป เรามาดูสายขาว กระถางไม่ใช่กระถางพลาสติกไอ้ที่เป็นกระถางทั่วไปครับผมตัดก้นขวดนะครับนี่ มันจะตัดก้นขวดแล้วก็ จะแพ็คไปอย่างนี้เลยนะ นี่ต้นที่สองครับแคปหน้าจอไว้เลย สวยนะเอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มสวยๆเลยนะครับนี่ โอเค เดี๋ยวขอเปิดก่อน <laughs> นี่นะครับขายราคาเดียวทุกต้นนะครับ นี่ก็เป็นสไตล์เม็ดทีๆนะ สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเนาะอยากจะลองซื้อไปปลูกเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ราคาก็น่ารัก ยิ่งรับหลายต้นมันยิ่งคุ้มเลยพี่น้อง นะครับโอเค อุ้ยต่อไปต้นนี้น่ารักจังเลย ต้นนี้พี่น้องโอ้ นี่39 บาทไม่แพงนะครับพี่น้อง สวยนะอยากได้ต้นไหนแคปเลยนะครับ ต้นต่อไปอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ผมก็ นี่แหละ <laughs> นี่ ทำไมมันมัวๆนี่ครับ ทุกต้นเป็นลูกไม้เมล็ดหมดนะครับ นี่ ต้นต่อไป ต้นต่อไปต้นนี้ต้นโตแล้วนะครับ นี่ ต้นต่อไป ว้าวอันนี้ก็โตแล้ว ดูต้นนี้ เหมือนน้องแตกมาอีกเนี่ยเป็นสองต้นเลยเนี่ย ทำไมลูกไม้เมล็ดทำไมแตกกอเร็วๆอ่ะ อันนี้อ่ะ นี่ครับผม แคปเลยนะครับอยากได้ต้นไหนแคปเลย ปึ๊บต้นต่อไป ขนาดต่างกันแต่ราคาเดียวครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง โอเค ไปต้นนี้ มาฝั่งนี้บ้าง ชึบ นะครับต้นนี้ครับ สวยหลายต้นอยู่นะครับนี่ ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับถ้าเอาไปเลี้ยง ต้นไหนอีกเนาะ ต้นนี้ อย่าลืมทักไลน์แอดไลน์มานะครับเราก็จะได้ดูว่าท่านอยากได้ต้นไหนนะ <laughs> เพราะว่า มันจะได้แคปภาพลงมาให้ดูได้นะครับ อยากได้ต้นนี้อยากได้ต้นนี้อะไรประมาณนี้ ฟึบ นี่ ต่อไป นี่ก็สีสวยเหมือนกันนะพี่น้อง เนี่ยผมว่าสีสวยเหมือนกันเนี่ยต้นเนี้ย แบ่งออกไปแล้วนะครับนี่ แตกออกมาแล้วประมาณนี้นะฮะ ลูกไม้เมล็ด ท่านใด ตาดี <laughs> สามารถ เอาไปได้เลยนะฮะเนี่ยโอ้
สวัสดีค่ะ
นี่
พ่อแม่พี่น้องชาวชุมชน
ขาว ใครชอบขาวๆนะครับ
ที่เคารพรักทุกท่าน
จัดเลย
วันนี้ทาง
มีเสียงประกาศตามสายด้วยนะครับพี่น้อง <laughs>
ชุมชนและอสม.เมืองไทยมีเรื่องที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบ
ว้าวต้นนี้
วันนี้ พวกเราได้
มีออกด่างๆด้วยพี่น้องดู
โครงการ
ว้าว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 
ผู้สูงวัยห่างไกล โรคสมองเสื่อมซึ่งเป็นโครงการของ
โรคสมองเสื่อมด้วยอ่ะ ต่อไป อู
ทาง้เทศบาลได้อนุมัติงบประมาณให้ชุมชนของเราจัดทำโครงการนี้ขึ้น
ต้นนี้ ผมไม่สามารถอธิบายได้นะครับเพราะว่า
ซึ่งทางคณะกรรมการชุมชนและอสม.มีความเห็นว่า
<laughs> บางที เอาตามที่เห็นเลยนะครับ
ผู้สูงวัย ขณะนี้
39 บาท
มีจำนวนมาก
ต้นไหนก็คุ้มครับบอกเลย
ที่จะเป็น
เดี๋ยว
โรคสมองเสื่อมหรือบางคนก็เป็นแล้วซึ่งมีอยู่ในชุมชนของเรา
นี่ พี่ต้นนี้สวยอ่ะแนะนำเลยพี่น้อง
เราก็จะ การนี้ขึ้นในวันนี้
39 บาทเองครับ
ที่บ้านของประธานชุมชนโนนไฮ
ออกค่าส่งแค่60 บาทโอ้ย สั่งเป็น10 ต้นก็ยังได้เนี่ย
ตั้งแต่เวลา 9 ถึง 12 นาฬิกา เราจึงขอเชิญชวน ทั้งผู้สูงวัยและ
ต้น นี้พิเศษมากโอ
ก็จะเป็นผู้สูงวัย
้ต้นนี้พี่น้อง ดู
หรือท่านใดก็ได้ที่อยากจะมีความรู้เพื่อ
ไม่สั่งยังไงไหวครับ39 บาทเอง
นำความรู้ไปใช้กับตัวเองหรือญาติพี่น้อง
โอ้
โดยจะมีคุณหมอและเจ้าหน้าที่
ไปไกลละ เดี๋ยวขออนุญาตไปฝั่งนู้นบ้างนะครับ
ที่
มาต่อ
ว่างแล้วก็9 นาฬิกา
อันนี้เป็นสไตล์แบบบ้านๆเลยครับแต่ผมบอกเลย
เตรียม บ้านประธาน
เอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอสวยนะเนี่ยแบบเนี้ย
เรามีอาหารว่างให้ท่านรับประทานด้วยนะคะ ขอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะ
แคปมาเลยนะครับแคปหน้าจอมาเลยโอ้สายหวานครับพี่น้อง
จาก
สายหวานกันเลยทีเดียวต้นนี้
และอสม.โนนไฮ มีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบ
ต่อไป
จากวันนี้เราได้จัดทำ โครงการ
นี
ผู้สูงวัย
่ต้นโตๆไปเลย
ห่างไกลโรคสมองเสื่อมโดยจะมีเจ้าหน้าที่จาก
โอเค
และคุณหมอจากกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองชัยภูมิจะมาให้ความรู้
ต้นไหนอีก มาดูสายเข้ม
ในการป้องกันโรค
ใครชอบเข้มๆ โตไปไม่ผิดหวังเลยต้นนี้บอกเลย
ถึงแม้ท่านจะยังไม่เป็นผู้สูงวัยก็สามารถมาได้นะคะเพราะ
นี่ต้นนี้ครับ โอเคมีให้แบ่งปันประมาณนี้นะครับอย่าลืม add ไลน์มานะครับหรือถ้า add ไม่ได้ก็สแกน QR code มาได้เลย
ถึง7 ปี
สแกน QR code
จึงค่อยจะเสียชีวิต
แล้วก็แคปภาพที่เห็นนะครับอยากได้ต้นไหนแคปต้นนั้นมา
ท่านมานะคะ
คุ้มค่านะครับ39 บาทค่าส่งมาเหมา60ถ้าเอาต้นหนึ่งเนี่ยก็ราคาไม่ถึง100เลย99 บาท <laughs> นะรวมค่าส่งด้วย แต่ถ้าท่านใดอยากคุ้มก็สั่งหลายๆต้นนะครับ มันจะได้คุ้มค่าเนาะ เด็กๆพร้อมส่งนะครับ แต่ในตู้เนี่ยมันก็จะมีทั้งไม้ที่ผมซื้อมาเก็บไว้นะ <laughs> ไม่ได้ขายนะครับ แล้วก็ มีชื่อบางต้นก็จะขายอยู่ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปปล่อยเนาะอันนี้จะเป็นคลิปของลูกไม้เมล็ดโดยเฉพาะนะครับ จะได้ไม่งงกันนะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ